สบายดีพี่น้องป้องปายเนาะ มาพบพ้อกับช่องแม่เข้าทิบ ชาแนล อีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้ก็มา แม่เข้าทิบจะมาเบิ่งสวนผักเนาะ แต่ว่าแม่เข้าทิบก็ปลูกบ่ทันได้หลายเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเนาะ จุดเริ่มต้นของแม่เข้าทิบเนาะ อันแม่เข้าทิบก็บ่เคยแบบว่าถ่ายกล้องแบบทางขวางแบบนี้จักเทื่อนะ แต่ว่าเฮาสิลงยูทูบ เฮาก็ต้องถ่ายทางแบบนี้เนาะ เวลามันไปลงมันจั่งโอเคเนาะ นี่ก็คือว่าเป็นสวนผักของแม่เข้าทิบเนาะ ที่ว่าเริ่มปลูกภายใน 1 อาทิตย์ก็จะได้แบบนี้เนาะ ผักบัวก็ถือว่ากำลังแตกงามเลยเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลยเด้อ นี่เนาะ ผักบัวแม่เข้าทิบ 1 อาทิตย์เนาะ ภายใน 1 อาทิตย์ก็จะแตกงามแบบนี้เลย ว้าว สุดยอดบ่ คักบ่พี่น้องเนาะ ฝากติดตามเนาะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังจิตกำลังใจให้แม่เข้าทิบแหน่เด้อ กำลังสร้างช่องใหม่เนาะ กำลังสร้างช่องใหม่ สไตล์แม่เข้าทิบ บ้านๆ นี่แหละเนาะ เป็นคนบ้านๆ ใช้ชีวิตเรียบง่าย ใช้ชีวิตเรียบง่ายตามสไตล์บ้านๆ ของเฮานั่นเองเนาะ นี่ก็ ว้าว อันนี้คือว่าอาชีพเสริมของเฮาเนาะ นอกจากงานหลักหรือว่างานประจำของเฮาแล้ว เฮาก็ยังมีปลูกพืชผักสวนครัวอีกเนาะ ปลูกพืชผักสวนครัวนี่เนาะ จะประมาณนี้ แต่ว่าตัวนี้จะปลูกหมากสาลี แต่บ่ทันได้ลง เพราะว่ากำลังลงผักก่อนเนาะ ลงผัก ปลูกเต็มหมดแล้ว แล้วก็จะปลูกสาลีเลยบัดนี้ ฝากติดตามเป็นกำลังอกกำลังใจให้แม่เข้าทิบแหน่เด้อ